สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนลำไยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ในแปลงสวนลำไยของของ
ลุงลองหาวเหลียงฉวงที่บ้านเนินทองอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการสวนลำไยนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
กีฬา
ชื่อลาครับ วันนี้นะพี่ลานะครับ บอกว่าโอ้โหอยากให้มาดูดอกลำไยของผมจังเลย ที่ผมดูแลอยู่เนาะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ใช่ครับ
ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตัวนี้
สี่สิบวันครับ
ตั้งแต่
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
เปิดตาดอก
อ๋อ คือเอามาใช้เปิดตาดอก แล้วตอนสะสมก่อนราดได้ใช้ไหม
ไม่ได้สะสมเลยครับแปลงนี้
ไม่ได้สะสมเลย โอ้โห ก็คือ มาปุ๊บทำสารปุ๊บพอเปิดตาดอกเอาตัวนี้ฉีดพ่นเลย
ครับ
มีบวกอะไร มีบวกอะไรเพิ่มไหมถามหน่อย
ไม่มี
ไม่มี ขวดเดียวเลยเนี่ยนะ
ตัวเดียว
แล้วคุณวัด
ครับ
คุณวัดนั้น คุณ
บวกแต่ค่าแมลงเข้าไปช่วงที่เป็นดอกหนอนเริ่มมาแล้วก็บวกค่าแมลงไปนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ
อ๋อเปิดกี่รอบครับตัวนี้ ที่ออกมาขนาดนี้เปิดไปกี่รอบครับฉีดไปกี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบแล้วก็คือดึงไปในตัวเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย
ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลย
ครับ
โอ้โหทำไม มั่นใจขนาดนั้นครับ คุณวัดครับ
เพราะของเรา มีแหล่งที่มาที่ไปที่น่าเชื่อถือคืองานวิจัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่พัฒนาให้ มีอาหารทั้งสิบสี่ธาตุอะมิโนที่ครบทั้งยี่สิบชนิดและก็กลุ่มฮอร์โมนสำคัญนะครับตอนนี้มีไซโตไคนินจิบเบอเรลลินออกซินไม่ต้องไปซื้อจิ๊บไม่ต้องไปซื้อไซโตไคนินมาบุฉีดเพิ่มเพื่อยืดช่อขยายช่อเห็นไหมว่าช่ออวบอ้วนใหญ่สมบูรณ์แล้วก็สร้างดอกสร้างเกสรเป็นตัวผู้แท้ตัวเมียแท้
โอ
เป็นดอกสม้บูรณ์ทุกดอกนะครับ
ตัวเมียเยอะมาก
นี่คือข้อดีข้อเด่นของงานวิจัยจุฬานะครับ
ตัวเมียเยอะมากยาวเป็นศอก ไม่ต้องไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยอะจริงๆอะฮะ
จริงครับ
โอ้โหสุดยอดเลยมันสมบูรณ์มากนะคุณจิรวัฒน์นะ
สมบูรณ์ครับช่ออวบเขียวใหญ่
ทั้งอวบเขียวยาวใหญ่นะครับ
ช่อสะอาดดอกสะอาด
ช่อสะอาดมีตัวเมียเยอะด้วย
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยมันตอนแรกนี่มั่นใจไหมพี่ลาถามนิดนึง
มั่นใจ
มั่นใจแต่แรกเลย
ครับ
โอ้โหสุดยอดไม่ผิดหวังเลยนะโอ้วันนี้นะต้องขอบคุณผู้จัดการสวนนะครับของลง
ลองห่าวเหลียงฉวงครับ
ลอง ลองหาวเหลียงจวงนะครับที่ เอ่อเปิดใจเนาะเอ่อเปิดใจแล้วก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ พี เอส เค นะบริษัท พี เอส เค ของพวกเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณเอ่อพี่ลาด้วยนะคุณจิรวัฒน์เนาะ
ครับ
ที่เปิดสวนนะพามาชมสวนวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ใส่ปุ๋ยค่ะ หมายความว่ากินทันนะคะ